ตอนลำบากสร้างเนื้อสร้างตัวเหนื่อยสายตัวแทบขาดไม่เห็นผู้หญิงหน้าไหนมาสนใจมาเหลียวแลเราเลยพอสร้างเสร็จแล้วพร้อมทุกอย่างผู้หญิงพวกนั้น อยากจะเข้ามาหาเราช่างน่าคบหามากขอบคุณเมนนี้มากๆนี่เป็นที่มาที่เรียกว่า เมื่อเราสร้างตัวเสร็จ อย่าให้ผู้หญิงหน้าไหนล็อกสถานะเราง่ายๆเข้าใจปะพอเราสร้างตัวเสร็จมันจะมีผู้หญิงที่รออยู่ตรงเส้นชัย เราเลือกว่าใครข้ามพอข้ามปุ๊บ กูสั่นและลิกละลีเนื้อเต้นเลยต้องเข้าไปล็อกเร็วๆเอาผู้ชายคนนี้มาเป็นเซ็กเร็วๆมอมีเซ็กมาจับทำผัวแล้วก็ล็อกแล้วก็พยายามจะทำให้อยู่กับตัวเองให้ได้ คือพูดง่ายๆพยายามจับผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ เรามีหน้าที่อย่างเดียวถ้าเราบอกว่าชายแท้ห้ามผู้หญิงจับไม่ใช่เราเดินเกม ให้เหมือนจับง่าย เดินเกมแบบไทโกเด้นอะเหมือนคุมง่ายให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเอามาอยู่หว่างขาฉันก็คุมได้แล้ว อย่างนี้เราได้เซ็กจากผู้หญิงฟรีไหมต้องมานั่งเปย์ปะ ไม่ต้อง ผู้หญิงไม่กล้าเรียกร้องหรอกให้เราเปย์เพราะกลัวให้เปย์ผู้ชายก็ไม่มาเอากับฉัน ทำให้ฉันเหมือนง่ายแล้วฉันล็อก ฟังให้ดีนะผู้หญิงที่สายจะจับผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ เอาผู้ชายมาอยู่หว่างขาก่อน ฟรีๆเขาสนใจฉัน แล้วฉันค่อยล็อกเป็นเมียเขาเป็นผัวเราแบบ แน่นปึกเลย ใครเจอมาแล้วจะรู้สลัดหลุดออกยากชิบหายแม่งตามตื้อชิบหายเลย มันต้องมีเกมในการดันพวกนี้ไม่ให้ล็อกเราได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ครูตีสอนในพวก แชทโปรกับแมนเกม แต่ตรงนั้นค่อยว่ากัน เมื่อเราประสบความสำเร็จ เราจะอยู่จุดสูงสุดในวงการของเราเป็นอัลฟาในวงการของเรา เราจะเป็นอัลฟาพอเป็นอัลฟาปุ๊บผู้หญิงด้วยความเป็น hypergamy มันจะมี10คน5คน10คนพุ่งเข้าหาเรา ตรงนี้เราเลือกเซ็กได้เลย แต่เซ็กแบบ สนุกสนานไม่ล็อกสถานะ แล้วค่อยๆ up level ขึ้นมาจนผู้หญิงแม่งตึงประชิดติดหัวเราอันนี้ถึงจะคุ้มค่า เพราะผู้หญิงก็ทำงาน ทำมาหากินพัฒนาตัวเองจนสุดมาในด้านของเธอเช่นกันอันนี้ work แต่ถ้าพวกแค่รอจับอย่างเดียวอะ ให้หลอกฟันนะ อย่าจับมาทำเมียเด็ดขาด ไม่งั้นผู้หญิงจะได้ คือพอเราจับทำเมียแล้วอะถ้าเราไปเห็นในคู่ตัวอย่างหลายๆคู่เราอาจจะเห็นไม่ชัดแต่เราต้องไปหาแล้วถึงจะเข้าใจหาหลักฐานแล้วเราจะเจอ ผู้ชายจะรู้สึกพึงพอใจกับตรงนั้น แต่บางครั้งก็รู้สึกไม่พึงพอใจแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะถูกล็อกและสมอง และใจมันลงไปผูกตรงนั้นแล้วเกิดความคุ้นชินมี comfort zone แล้ว ห้าม เมื่อไหร่ที่ผู้ชายอย่างเราลงไปอยู่ในเขต comfort zone ปุ๊บนะ เสร็จผู้หญิงแล้วทุกสิ่งที่เราพัฒนามาเพื่อเธอเพียงคนเดียวแล้ว เข้าใจปะ ไม่ได้ เราต้องอยู่ โสดๆหล่อๆเท่ๆเนี่ยแหละและให้ผู้หญิงพัฒนาตัวเองตามมาไม่ออกกำลังกาย ก็ถูกเซ็กและถูกคัดทิ้งเดี๋ยวก็ไปเซ็กใหม่ ไม่พัฒนาตัวเองเรื่องการเงินก็ถูกเซ็กถูกเกลียดทิ้งถูก เรียกเข้ามาเอาใหม่ ทำแบบนี้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มันพัฒนาคู่กับเราก็จับคู่แบบไม่ต้องล็อกก็ได้ ก็เซ็กกันสนุกสนานพอใจในเวลาร่วมกันวันไหนเริ่มแม่ง toxic จากกันโอเคแยกกันสักแป๊บหนึ่งให้เกิดแรงดึงดูดทำให้ค่อยกลับมาหากันใหม่ แบบนี้มัน healthy กว่าเยอะ แล้วคิดดูผู้ชายกับผู้หญิงต่างคนต่างไม่ได้เป็นของตายซึ่งกันและกันแล้วพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆลูกที่ออกมาแม่งยังไงก็มีคุณภาพเพราะยีนพ่อยีนแม่มันขนาดนั้น get ปะนี่คือการถ้าพูดตรงมันคือการพัฒนา ยีนและสายพันธุ์ของมนุษย์นะ คัดเฉพาะที่แม่งเจ๋งเท่านั้นเพื่อให้อยู่ได้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแค่นี้เราจะไม่เห็น โอกาสการอยู่รอดหรือ COS ที่แท้จริงถ้ามันไม่เกิดวิกฤต เมื่อไหร่ที่เกิดวิกฤตนะเราจะเก็ตเลยว่าไอ้สิ่งที่ครูติพูดทางช่องแม่งโคตรจำเป็นและผู้หญิงเลือกก่อนแล้วทำไม เราจึงมีโอกาสรอดกว่าคนอื่น คนที่มีทรัพยากรมากกว่า connection มากกว่าเงินมากกว่า และเตรียมตัวมามากกว่ามีโอกาสรอดสูงสุดอยู่แล้ว มันเป็นโดยธรรมชาติ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ลุย แค่คุณหล่อก็ได้เปรียบคนอื่นแล้วโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องได้เปรียบคนอื่นที่หล่อน้อยกว่าตัวเองเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่จะเจอ lifestyle inflation คือเมื่อตัวเองหล่อก็มักจะมีสเปคที่สูงขึ้นด้วยตามลำดับเลเวลของตัวเอง เอาชนิดที่ว่าตึงมือตัวเองสุดท้ายทำให้คนที่เข้ามาแข่งด้วยกัน ก็หล่อพอๆกัน และทำให้ผลลัพธ์ออกมาคือตัวเองไม่หล่อโดดเด่นจากคนอื่น อย่างที่ครูติบอก COS มันมี4ข้อความหล่อมันคือ1 ใน 4สมมติหล่อเท่ากันหมดเลยเนี่ยที่มาจีบพร้อมกัน3คนเนี่ยหล่อๆหน้าตาพอๆกันหมดเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะทั้งว่าการวางตัวทั้งความรู้ทั้งโปรไฟล์พอกันแต่ดันอีกคนหนึ่งบ้านรวยกว่า อีกคนหนึ่งที่บ้านมีธุรกิจแต่ไม่ได้แสดงโชว์มาการวางตัวดีตามปกตินะ แต่เบื้องหลังดีกว่า เมื่อพ่อแม่ผู้หญิงรู้หรือผู้หญิงรู้เนี่ย มักจะได้รับการเทใจมากกว่าพ่อแม่อะถ้ายังเด็กๆอยู่พ่อแม่ก็จะแบบเฮ้ยเชียร์คนนี้คนนี้ ดูน่าจะดูแลปกป้องเราได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่น่าจะทำอะไรที่มันแปลกๆนะแล้วกรณีคือถ้าทำมันคุ้มและตัวเขาเองรับผิดชอบได้ มันเหมือนกับการที่ให้นึกภาพว่า คนที่ขับรถหรูๆมาเนี่ยเข้ามาในร้านค้าของเรานะเราจะมีความไว้ใจว่าถ้าเขาทำอะไรเสียหายหรือตกแตกเนี่ยจะคุยไม่ยากเดี๋ยวเขาจ่ายเงินให้เลย แต่ถ้าคนที่จนๆสักนิดนึงเนี่ย นะเข้ามาอยู่ในร้านเราข้อแรกเราจะระวังก่อนเลยที่จะขโมยกูปะเนี่ยข้อที่2ถ้าทำเสียหายเนี่ยจะคุยยากไหมเนี่ยมึงจะมีเงินจ่ายกูไหมต้องมานั่งฟ้องเสียเวลานู่นนี่ เก็ตตรงนี้ปะ เพราะว่าเงินอ่ะเหมือนครูติให้ ถามเข้ามาในลึกๆจิตใจของเรา เวลาเกิดปัญหาขึ้นแล้วมีเงินจะจ่าย เราอยากจะมีภาระผูกพันถูกแค้นถูกเกลียดถูกอะไรนู่นนี่นั่น แล้วดูเสียศักดิ์ศรีไหม ไม่มีเงินกูจ่ายแต่ถ้าไม่มี แม้อยากจ่ายก็ไม่มีจะจ่ายนี่แหละความต่างกันแล้วของว่า COS ข้อที่3ว่ารวยไม่รวยอำนาจมีไม่มี เก็ตตรงนี้นะโอเคก็ กลับมาเรื่องความหล่อ ใช่ ถ้าหล่อกว่าคนอื่น ในโรงเรียนมีคนไม่ค่อยหล่อและเองหล่อสุด อันเนี้ยอยู่ในสภาพสังคมนั้น สภาวะแวดล้อมแบบนั้น ได้เปรียบอยู่แล้ว หล่อท็อปโรงเรียนเนี่ยได้กินเยอะมาก แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ว่า หล่อในสมมตินะเราอยู่ใน กีฬาหรืออะไรสักที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่า หล่อจากโรงเรียน แต่พอมาถึงอีกที่หนึ่งที่มันเป็นตลาดที่คนหล่อเข้ามาได้ มากขึ้นเราจะไม่ได้โหดขนาดนั้น ในโรงเรียนหนึ่งเราหล่อท็อปในที่ทำงานหนึ่งเราหล่อท็อป แค่เฉพาะในนั้น แต่เมื่อไปเทียบกับตรงอื่น อาจจะแย่ก็ได้ อันนี้คือไม่ได้มองในมุมมองของคนหล่อนะ เรามองในมุมมองของเรามองเข้าไป เขาจะมีสถานการณ์ประมาณนี้ เรากำลังมองว่าคนที่หล่อกว่ากูเนี่ย ส่วนใหญ่คือเราจะมองผิดกันตรงนี้คือเรื่องการเปรียบเทียบที่ผิดทาง คนที่หล่อกว่าเรา คนที่รวยกว่าเรา มาจีบผู้หญิงคนเดียวกันกับเราเนี่ย จีบง่ายแน่นอน ถ้ากูเป็นอย่างนั้นยังไงกูก็จีบง่าย แต่ประเด็นคือหล่อขนาดนั้น รวยขนาดนั้น มันมาจีบคนนี้ของเราจริงๆเหรอ และถ้าเราหล่อขนาดนั้นรวยขนาดนั้น พัฒนาตัวเองมาเกือบตาย connection ผู้หญิงเพียบขนาดนั้น ยังจะเอาอีหน้านี้เหมือนเดิมเหรอ get ปะนี่แหละคือสิ่งที่ครูตีให้มอง และเราเข้าใจมันเหมือนกับที่เรามองกันพลาดๆว่า เนี่ย bad boy ก็ได้กินหมดนะสคาสโนวาหรืออะไรพวกนี้มันกินหมด มันใช้ความหล่อมันให้เป็นประโยชน์มันลดเลเวลความสวยของผู้หญิง ตัวเราเองทำได้จิตแข็งอย่างเขาหรือเปล่า มันหล่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องจิตแข็งด้วย เพราะถ้ามันจิตไม่แข็งมันจะไปเล่นผู้หญิงที่สวยมากจนสุดท้ายตัวมันเองก็ไม่หล่ออยู่ดี ก็เหมือนที่เรากำลังจะจีบที่เรา กำลังนึกภาพถึงผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ว่าเนี่ยก็สวยสำหรับเรา เรากล้าลดความสวยจนเราหล่อสำหรับผู้หญิงปะล่ะ นี่แหละคือ COS ข้อ4และเมื่อเราใจแข็งพอจิตแข็งพอที่จะลงไปแล้วนะ การวางตัวถูกต้องไหม แม่งไปทำกากากันกันนู่นนี่นั่นไหม หรือวางตัวเป็นแบบ นิ่มๆน่ารักน่ารัก baby cat ทำเป็นเปล่า type golden น่ะ ผู้หญิงให้ผู้หญิงรู้สึกว่าได้ของล้ำค่าแล้วทุ่มสุดตัวเพื่อเรา จิตแข็งขนาดนั้นเหรอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ถูกต้องถ้าหล่อได้เปรียบ แต่ถ้าเจอที่หล่อด้วยแล้วมีทรัพยากรด้วย พวกนั้นชนะ หล่อด้วยมีทรัพยากรด้วย แม่งเดินเกมเป็นมันชนะอีก นะโอเคก็เท่านี้